ยกมือไว้ก่อนเพื่อนเลยนะคะ อาจจะยังเปิดกล้องเปิดไมค์ไม่ได้นะคะมาที่ภาคใต้ก่อนนะคะมาที่ภาคใต้ก่อน ก็ได้ค่ะที่ ป้ามนนะคะเชิญป้ามนก่อนค่ะ
กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวค่ะ เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อนางสาวนิรมนทองชะอุ่มค่ะ ชื่อทางธรรมคือผ่องธารธรรมค่ะ เลข61056ค่ะ จะมาสอบ การบ้านอริยสัจสี่กับวันนี้ เรื่อง <coughs> เลิกเนื้อสัตว์ มันสะกิดใจค่ะ <coughs> เพียรพยายามอยู่10 กว่าปี มันตอนแรกไม่เข้าใจอะค่ะเข้าใจว่า เราจะเก่งกล้ากว่ากิเลส ก็ไปเลิกทีเดียวทั้งหมด ปรากฏว่า เราตายกิเลสไม่ตายเพราะมันจะผุดจะโผล่ ขึ้นมาเรื่อยๆแต่ว่าก็มาจบ ด้วยคำพูดอาจารย์ที่บอกว่า ลูกศิษย์ ที่ไม่สมบูรณ์ ในสีหน้า ตอนแรกเหมือนอาจารย์จะจับตัดทิ้ง ทำไปทำมาอาจารย์ก็ใช้คำว่า ยังไงก็อาจารย์ต้องเมตตา มันทำให้กิเลสน็อกไปเลยกับคำพูดคำเดียวของอาจารย์ ทีนี้ปรากฏว่า ตอนที่เราตั้งศีลที่จะเลิกเนื้อสัตว์ทั้งหมดอ่ะมันเลิกได้ค่ะเวลาอยู่กับหมู่ ตามหมู่อยู่เป็น40 วันนี่คือไม่กินได้เราก็ชะล่าใจคิดว่า นั่นมันคือสุดยอด ทีนี้ พอตามค่ายอาจารย์ไปเรื่อยๆค่ายพระไตรปิฎกไปเรื่อยๆก็ทำให้เรียนรู้ว่า พอเรามี กิเลสมันทำให้ปัญญาเราดับแล้วมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆแล้วตอนนี้ก็มาเพียร เอาหมู ออกก่อน เพราะอาจารย์บอกให้ตั้งศีลในตัวที่ชอบเยอะ พอเราเลิกหมู เลิกไก่เลิกปลา ปลาเนี่ยเป็นสิ่งที่เรากินไม่ได้มาตั้งแต่เล็กเพราะกินแล้วมันจะอ้วกมันจะอาเจียนอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วพอเราเข้าใจมากขึ้นมากขึ้นในการฟังธรรมเนี่ย เราก็ เอาสิ่งโน้นมาชดสิ่งนี้แต่ก่อนไม่ได้เรากล้ากว่ากิเลสอ่ะ เราคิดว่ายังไงต้องทำให้ได้ ตอนนี้พอมาฟังธรรมะอาจารย์มากๆเรื่อยๆขึ้นมา ใช้หลักธรรม พอเลิกเนื้อสัตว์ได้ก็มากินหนึ่งมื้อได้ด้วยค่ะ เพราะว่า อาจารย์บอกว่าคนอ่ะเป็นคนอ่ะ จะเป็นคนดีอ่ะต้องใช้ศีลเป็นตัววัดต้องมีความกล้า8ประการ ถ้าเราผิดพลาด เราก็ จะได้นำบทเรียนบทนั้นมาเตือนจิตเตือนใจเรา ว่าทำไมเราถึงทำไม่ได้ แล้วตอนนี้เวลาเราทำไม่ได้อาจารย์ท่านให้ธรรมะอีก เพราะว่าปกติป้ามนเนี่ยจะเป็นคนชอบฟังธรรมะอาจารย์แล้วก็จะคิดตามอาจารย์อาจารย์บอกว่าอย่าทำทุกข์ ทับถมตนอันนี้มันเป็นความเลว มันเป็นความเพียรอันเลว ทีนี้เรามานั่งเรียนรู้จักศีลรู้จักวิราคะรู้จักสุขลวงรู้จักอะไรมากมายไปหมดแล้ว ทีนี้ อาจารย์ก็เพียรสอนสอนสอนป้ามนทุกวันป้ามนก็ฟังทุกวัน อาจารย์บอกว่า คนอ่ะถ้าทำตามศีลได้ยากอ่ะ จะเป็นคนที่มีอกุศลเจริญยิ่ง เราก็มานั่งคิด นะแล้วเราจะไปสะสมหมักหมม กับอกุศลทำไม ถ้าเราเดินถูกทาง กิเลสก็ตาย ถ้าเราเดินผิดทางเราก็ตาย ฟังแล้วมันก็ซึมลึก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 เขาบอกว่ากิเลสทุกตัว ไม่ว่ากิเลสโลภกิเลสอะไรมันคือศรที่มาทิ่มแทงดวงใจเรานี่เอง ปามนก็ท่องได้ว่าถ้าอยาก แล้วทุกข์ไม่อยากแล้วไม่ทุกข์แต่ว่าไม่เลิก ไม่เลิกไม่มีความใจเด็ดใจเดี่ยว อาจารย์ก็บอกว่าให้อาศัยความดีเราก็มานั่งคิดว่าเราจะดียังไงถ้าเรายังกินเนื้อเพื่อนแม้เล็กแม้น้อย เราจะสร้างสมความดีจะให้ความดีเลี้ยงเราได้ยังไง ทีนี้เราก็มาท่องอีกใจดีงามใจไร้ทุกข์ ชนะตลอดกาลแต่เรายังมีกิเลส แล้วเราจะชนะอะไรอ่ะกับกิเลสเราก็ชนะไม่ได้ศีลเราก็ขาดชนะตัวเองก็ไม่ได้ ทีนี้อาจารย์มาสอนเรื่องการประมาณ เราจะประมาณอะไรอ่ะเรายังกิน ไม่รู้เรื่องไม่รู้ราว ตอนนี้พอมา ตัวที่มาคิดได้หนักก็อาจารย์สอนเรื่องใจเป็นประธาน เราอ่ะ ไป ป้ามนไปพันธมิตร ลงจากรถไฟ เอา ไป เสื้อมาห้อมตัวหนึ่งเสื้อยืดอยู่ในกางเกงมาห้อมมีตัง7 บาทแล้วก็ไปแล้วก็เอาชุดอีกชุดหนึ่งเปลี่ยน แล้วก็เอาบัตรประชาชนมาใส่ในกระเป๋า แล้วก็เฟี้ยงเป้ไปแล้วก็ไปรับที่ถนนพิษณุโลก แล้วก็หวนคิดว่า เราก็เป็นผู้กล้าคนหนึ่ง กล้าแม้จะตายในตอนนั้นเพราะว่าเขายิงไอ้ แก๊สน้ำตา มันผสมกันกับลูกจริงบ้างลูกไม่จริงบ้างแต่เราไม่ชนะกิเลส อาจารย์ก็สอนอีกให้เรายินดีให้เราละบาปให้เราเป็นผู้มีเมตตา ให้เราเป็นผู้มีความอดทน ทีนี้ พอมาถึงข้อ55ก็บอกว่าอย่าดื้อต่อศีลดื้อต่อศีลทำให้ทุกข์หนัก ทุกข์หนักมาก และทุกข์ที่สุด พระมนต์ทำให้คบ คิดไปคิดมาคิดกลับไปกลับมา ว่านะ ไปตอนปี62ก็ไปบอกอาจารย์ต่อหน้าหมู่แล้วกลับมาก็ ไม่ได้ แล้วตอนนี้พอทำได้ มันเบา สบายมีกำลังและสบายจริงๆ และสิ่งดีๆก็เข้ามาในชีวิตค่ะ สาธุ
อนุโมทนาค่ะป้ามนเป็นนักเรียนแถวหน้านะคะเพราะว่าเปิดกล้องอยู่หน้าห้องเลยนะคะที่เรียนรู้กับอาจารย์มาแล้วเรื่องที่ป้ามนแบ่งปันก็คิดว่าพี่น้องที่ได้รับฟังก็จะได้รับประโยชน์จากการแบ่งปันส่งการบ้านของป้ามนนะคะป้ามนส่งการบ้านครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
ของอะไรคะของวิ
เนี่ยการบ้านนี้ค่ะการบ้านของ
เมื่อค่ายพระไตรเป็นครั้งที่หนึ่งนี้ครั้งที่สองอะค่ะ
นี่ครั้งที่สองนะคะ ที่ส่งออนไลน์เนี่ยค่ะที่ส่งออนไลน์แบบนี้มาพูดอย่างนี้เนี่ยครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
ออนไลน์อย่างนี้ส่งครั้งที่สองอะค่ะ
ครั้งที่สองนะคะเนี่ยป้ามนได้ส่งการบ้านแล้วสองครั้งนะคะท่านใดยังไม่ได้นับหนึ่งก็มาเข้าคิวเลยนะคะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะป้ามนตอนนี้พี่ดวงพรพร้อมแล้วนะคะเชิญพี่ดวงพรค่ะ
ขออนุญาตป้ามนค่ะป้ามนอายุเท่าไหร่อยู่จังหวัดไหนคะ
ป้าหมอ60เขาป้ามน50เฮ้ย65 ป้ามน65ปีลูก ค่ะ
คือกุ้งคือรุ่นนี้น่ะตอนนี้จะจำ
จังหวัดด้วย จังหวัดหาดใหญ่
<laughs>
อนุญาตถามนิดหน่อยนะคะ จะคนหนึ่งจะใช้เวลาประมาณกี่นาทีดีคะ จะตั้งนาฬิกา
คนหนึ่งประมาณ3 ถึง 5 นาทีค่ะ ค่ะได้3 นาทีนี่แป๊บเดียวนะคะก็ได้ช่วง3 ถึง 5 นาทีนะคะค่ะ
ไม่เกินเวลาค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะโอเคค่ะเชิญ
ป้ามน